ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลย
กลับมาพูดคุยในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน Frank Frank
มาย้ำกันที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณรักริทและเซนเดอะสตาร์ครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ กดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆนะครับ
และคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์ของเราครับ ถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงตุ๊กตาบลายของ Grand The Star จากอัลบั้ม The Eight ม่านที่กั้นแต่งตัวของตุ๊กตาบลายแกนเป็นสีอะไรระหว่าง เอฟ เอฟ หนึ่ง สีเขียวและ เอฟ เอฟ สอง สีแดง ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ รับอัลบั้ม The Eight ไปเลยหนึ่งรางวัล ยังอยู่กับริทและเซน มาคุยถึงเรื่องเพลงกันมากดีกว่า
อ่า
ครับ
ชอบก็จีบ ชอบก็จีบก็ชอบอ่านี่
นี่
นี่นี่ท่าเต้นเปียมากเลย มาจากนิสัยเราเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
พี่อาย
อืม
ใช่ป่ะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักจะกลายเป็นคนขี้อายครับ
นี
อ่าไม่เหมือนน้องพี่คนนั้น
่ ทำไมครับ
ทำไมครับ
นี่ชอบก็จีบใช่ไหม
ครับ
นั่นชอบก็ขี่ มอเตอร์มอเตอร์ไซค์
ทำไม อ๋อชอบ
เ
เออ
มอเตอร์ไซค์ชอบมอเตอร์ไซค์
แม่นึกหมายถึง
ออ
เนี่ย
ม้า
โอ้โห
อายตัวจริงอายไหมกับผู้หญิงอาย
อายอายครับอายมากเขินครับใช่
เขินเหรอ เขินอะไรเขาอ่ะ
เขินครับ
เขิน เขิน
เพี้ยนเหรอ
เขิน
พูดยังเพี้ยนเลย
เออเออเออ
แล้วก็เป็นคนแบบว่าอายแบบว่าไม่ไม่ค่อยพูดตรงคือไม่ค่อยชอบพูด ถ้าเกิดแบบอยู่ในวงอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยชอบพูดคุยกันเรื่องนี้ความรักความเลิกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่ค่อยเป็นครับ อืม
อ่าฮะสมมุติเห็นคนที่เราชอบเนี่ย
ครับ อ่ะ
เราจะทำยังไงให้เขามีโอกาสได้คบกับเขา
ทำไงให้มีโอกาสได้คบกับเขาก็ถ้าเกิดเป็นตามนิสัยเราเนาะเราก็จะแบบเข้าไปคุยครับว่าเจอถ้าเซนเป็นผู้หญิงอ่ะก็จะเจออย่างเงี้ยก็จะเข้าไปว่าคุยแบบว่า
อ่า อ่า
เอามุกเอาความสนุกสนานอะไรเงี้ยของเราเข้าไปหาเขามากกว่า
อ่
อ่า
ไม่ได้เอาแบบว่า
า
ไม่ได้เอาแบบว่าเออซึ้งๆอะไรไม่เป็นแบบว่า
ความโรแมนติกไหมให้เขา
ถ้าจะบอกเราก็คง <laughs> รัก
เฮ้ยนี่คนปกติเขาบอกเลย
แล้วถ้าเกิดเขาไม่จีบอ่ะ
อะไรนะครับ
บอกให้เขาชอบก็จีบแล้วถ้าเกิดเขาไม่จีบเราล่ะเขาอดนะ
ก็นั่นไงครับ
คงไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร
เออเออ
ก็อด
ก็อดก็อดก็ได้
ก็อดก็ได้
เออ
เอออายุสี่สิบอ่ะบวช
ไม่ไม่
อย่างเงี้ยอายุสี่สิบอ่ะได้บวชอ่ะ
เออเห็นจากในมิวสิกวิดีโอโอ้โหท่าเต้นนี่เปรี้ยมาก
ครับ
อืม
อือหือฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บขออีกที
เงี้ย ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่
โอ้โห
เออนี่
เออซ้อม
ชอบชอบท่านี้ แล้วมี
นี่อันนี้ไม่มี
ท่าที่บ้านเลยอ่ะท่าที่บ้านเลย ยากหรือเปล่าการเต้น
ก็ก็ยากขึ้นยากขึ้นมาอีกเพราะว่าหนึ่งคือตัวลิฟไม่มีพื้นฐานการเต้นมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือมาเริ่มเรียนปูพื้นฐานใหม่หมดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็หัดเต้นใหม่หมดเลย
อืม
เพราะว่าจากจาก เอ็ม วี ตัวนี้คือจะเป็นท่าเต้นที่เป็น pattern จริง ๆ เลย
ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
เห็นมีสองเวอร์ชันมา
อืม
ใช่ครับ เอ็ม วี เอ็ม วี มีสองเวอร์ชัน
โอ้โห
อืม
ใช่เพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะไปไว้ใน วี ซี ดี คาราโอเกะเพื่อส
อ่า
อ่า
ร้างความพิเศษแปลกใหม่ให้กับคนที่ซื้อ วี ซี ดี คาราโอเกะไปดู
โห
yeah
ใช่ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่
อืม
on air ตามทีวี
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว
ซ้อมเยอะไหมครับ
ซ้อมเจอซ้อมเยอะมากครับ เพราะว่านอกจากจะซ้อมเต้นคือซ้อมเต้นก็เยอะแล้วอะครับก็ยังมีต้องไปเรียนตีลังกาอีกด้วย
อ่าฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
ใช่
มีท่าตีลังกาด้วยไง
เพราะว่าเพราะข้างในในในโซโล่อย่างเงี้ยจะมีตีลังกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เออ
อืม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 
ใช่ก็ต้องไปแบบว่าคือตารางเรียนจะเป็นว่าไปไปยิมก่อน
อืม
ยิมคือไม่ใช่ยิมฟิตเนสคือยิมยิมสำหรับตีลังกาเนี่ยไป
อ่า เออยิมยิมเนเซียม
ยิมนาสติก
อ่า
จิมเนเซียมอ่า
ยิมเนเซียมอ่า
ไปเล่นริบบิ้นไง
<laughs>
เอาไปทำไม
มีท้ายจบด้วย
เราจบแล้ว
เออ ไหวไหมลุง
เออ
เกือบจะไม่ไหวแล้วส่วนซิงเกิลของเซน
ครับ
ครบซ้อน
ครับ ครบซ้อน
อ้าว
ครบซ้อนยังยังบอกครบซ้อมนำเด้
ครบซ้อนนั่น นั่นเด้ครบซ้อนคือว่าครบซ้อมสิได้กินเขาได้นี่เนี่ยเออ
เอ อ
ใช่
อ๋อชื่อซิงเกิลเป็นแบบนี้เหรอ
ครบซ้อน่
ใช
ครบซ้อน
ครบซ้อนพวกครบซ้อมน้ำ
ใช่ แมน
เอ
โอ้ย
อสีแบบไปกินข้าวปุ้นเนี่ยนะ
แมนเนาะ
มีซ่อมเนาะ
พี่ซ้อมต้องมีซ้อนพร้อม
เออมีซ่อมเออ
เออเดี๋ยวมืดอ่ะตั้งแต่
อัดดังด้วยกันไหมคุยคุยกันต่อ
เฮ้ย สองคนครับ
ครับ
สงสารเจ้าของซิงเกิลหน่อย
เอาครับ
ดูหน้าเขาไปไม่ถูกครับ
เออเออเออ
อ่ะ
ครบซ้อน
ครบซ้อนครับ
อืม
ไม่ใช่ครบช้อน
ไม่ใช่ครบซ้อน
อ๋อ
เออ
ครับ
เออเออครบซ้อน ครบ สองมีสองคน
ครบสองคนอ่า
อ๋อ
อ่า
เออ
ฮะเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ไหม
คบซ้อนนี่
ก็
เคยมีใช่ไหม
คือแบบว่ามีแฟนบนมอไซค์อย่างนี้หรือเปล่า คือแบบ
อันนั้นซ้อนสามตำรวจจับ
อิน
ตำรวจจับ
in love ไปแล้วก็ซ้อนคนหนึ่งซ้อน
อ๋อ
อ่า
ค บระหว่างซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อ
พอลงปุ๊บเลิกเลย
เลิกเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่คบ
เลิก เออ
ครบเฉพาะตอน
ซ้อนแล้ว
ครบตอนซ้อน
ซ้อน
โอ้
เท่านั้นอ่า
เออ
เอางี้ดีกว่า ให้เขาเล่าเองดีกว่า
ไม่ก็คือแบบ
ไม่งั้นมันก็จะได้ครบซ่อมครบมอมอไซค์อะไรอีกนะ
เพลง อย่างนี้เพลงนี้ก็ต้องเหมาะกับพวกวินมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไง
เอ
เออใช่
อ
เห็นไหม
เออ
เอาจะออกจะออกจบแล้ว
จบแล้วใช่ป่ะ
เอาเอาเอาใจเลย
จบแล้ว ออกกันเลย
ขอความจริงขอความจริง
อ่ะเล่าคือคือการคบสองคน
ครบสองคนอ่า
โอ้เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ไหม
โอ
คบซ้อน
้
ก็ยังไม่เคยก็คือประมาณว่าใน เอ็ม วี เนี่ยจะเป็นประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยไปคบผู้ชายอีกคนนึง
โอ
อืม
โอ้ผู้หญิงคบซ้อน
้ย ดูเราเคยเจออย่างนี้ไหมโอ้โหเจออย่างนี้
ใช่
แย่นะคนที่รู้จักคบซ้อนนี่มันนิสัยไม่ดีเออต้องหาเขาไว้เคยมีไหมประสบการณ์อย่างนี้
อ่าเซนไปคบซ้อนเขามากกว่าครับ
อ้าวแล้วไง
พี่ตอบคำพูด อ๋อเส้นเคยมีเหรอ
เซนเคยก็เคยมีแบบ เอาไม่ใช่เจ้าชู้ตอนนั้นอาจจะแบบเด็กๆแล้วก็เหมือนกับว่า อะไรก็รักง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
รักง่ายเบื่อเร็วอ่าพอเห็นของใหม่มาก็เอาละคบคนนี้ดีกว่า
อ่า
ของใหม่แล้ว
ก็ไปสำรวจไปสำรวจของใหม่
เพราะเพราะมีคนใหม่อะไร
เอออ๋อ
เขาเป็นนักสำรวจไง
ก็แบบคบ
อ๋อเป็นนักตำรวจ
เออ
เออ
ก็ชอบหาอะไรใหม่ๆเออ
นี่แต่ง นี่แต่งตัวพร้อมผจญภัยเลยนะ เออสีได้เลยสีได้
พี่ลองให้เขาถือแว่นแว่นขยายสิ
ได้เลยอะ
เออเอ
เออเออนักสืบเลยทีเดียวเออ
อ ปกตั้งๆรู้เลยเฮ้ยนักสืบมาอย่างนี้เลย นะฮะแล้วตอนนั้นสักประมาณมอะไร
ประมาณมสี่มห้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็เห็นคนนี้น่ารักก็จีบจีบอุ้ยคนนี้ก็น่ารักก็จีบจีบเผื่อคนนั้นจะไม่ติดอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ครับ แล้วก็คือปัญหาคืออยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
โอ
อ๋อ้
ยเป็นโรงเรียนชายล้วน
เมื่อ
ไม่ใช่
ไอ้ไอ้บ้า
สหสหเว้ย
ไอ้เหมือนแกสมบูรณ์หลับ
ตอนที่พี่คบซ้อนบ่อยๆตอนอยู่ในสวนกุหลาบ
เอาพี่ครบซ้อนดิอ๋อ
นี่ คนหนึงแบบเป็นตุ๊ดเลยอีกคนหนึงแบบใกล้เป็นกระเทย มันไม่รู้ต่างกันยังไง
คนละเลเวลคนละเลเวลเออ
ปวดหัว เออเออแล้วไปอยู่ปัญหาคืออยู่โรงเรียนเดียวกัน
ใช่ก็ตอนแรกเราก็คบแล้วก็แบบคบคบโอเคพอพอไปได้
อือฮึ
ไปมาคือเขาก็เออเขารู้แล้วก็ไม่ได้ใครเลย
เออ
โอ้ นี่เป็นปัญหาคบซ้อนก็เป็นอย่างนี้
อ่
นี่อย่าง
แหละคือ
า
นี้แหละ
ถ้าถ้ารู้ปุ๊บนะ
อ๋อ
แย่เลย
เราเฮ้ย สมัยเรียนพี่ก็มีเหมือนกัน
มีอะไรครับ
เนี่ยที่คบซ้อนอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ต้องดูว่าเขาอยู่กันคนละตึก
อ๋อ
เหรอ
เราต้องสังเกตเวลาเขาเดินเรียนเขาไม่สวนกันอย่างเงี้ยโอเค
เออ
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 แต่ว่า
สุดยอดอะ
สมัยเรียนลิศไม่มีไม่มีคบซ้อนนะครับ
ทำไมครับ
แล้วฮะ
เพราะว่าไม่มีคนคบครับ
อันนี้อันนี้พอพอพอรู้อยู่
เออ คบซ้อนไม่ใช่ปัญหาครับขอสักคบสักคนนึงอ่ะแค่นั้นเออ ขอปัญหาคือขอมีคนคบสักคนหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ได้ไหม
เออ
แล้วค่อยจะคบซ้อนอะไรก็ว่ากันไปไปอย่างหนึ่ง
เออใช่
เออ
เออดี
ครบซ้อนเป็นเพลงช้าแต่เห็นว่ามีเต้นด้วย
ใช่ครับ อ่าใช่ก็มี
อ่า
ยังไง
แบบมูฟมูฟเป็นท่าเป็นแบบ โค้ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เออ
ฮะ
อ
ท่อนไหนท่อนไหน สักโซโซสัก
ก็ ท่อนฮุก
โซซักโซซักจึกโซซักจึก
เออ
โซจักซึ
ตรงนี้ครับ
อ่ะ
ถ้าเธอจะ คบซ้อน นี่
อ่า
ก็ไหลลงไปคือซ้อนเนี่ยคือหมายความว่าโทรศัพท์สายซ้อน
อ่า
อ่าคือนางเอกเนี่ยเราโทรไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่รับว่าคุยกับผู้ชายคนอยู่
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็เลยใช้ไอ้โทรศัพท์เนี่ยสายซ้อน
เป็นสื่อ
อ๋อครบด้วยครบซ้อนด้วยแถมโทรไปไม่ว่างเพราะว่าเป็นสายซ้อนด้วย
สายซ้อนอ่
โอ้โห
โอ้ย
า
ย
ตายเลยชีวิตนี้นะฮะช้ำใจมากถูกใจไหมกับการเต้นในครั้งนี้ถ้าเต้น
ชอบครับชอบคือเราตั้งแต่แรกตอนแรกที่ได้เพลงมาเนี่ยเราก็เฮ้ยเพลงนี้จังหวะน่าน่าเต้นมากก็เลยแบบขอขอเต้นได้ไหมครับอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองไปก่อน
อืม อ่าฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่มีเต้น
อืม
ก็ประมาณใกล้จะถ่าย เอ็ม วี อีกประมาณ สามสี่ วัน
อืมสามสิบสี่วัน
สาม สามสี่วัน
สาม
<laughs> สามสี่วันเขาให้ให้ถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมีเรียนเต้นนะถ้าเพลงครบซ้อนเราก็เฮ้
ฮะ
ใจหนึ่งก็ดีใจใจหนึ่งก็อีกสามวันจะถ่าย เอ็ม วี
เออเออเออ
ทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีว่าเขาก็เลื่อน เอ็ม วี ไปด้วย
อ่าฮะ
ก็เลยเลื่อนไปประมาณแล้วมันก็มีเวลาซ้อมประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะครับ
อ่า
อืมอืมอืม
อืมแต่ก็ยากเหมือนกัน
ธรรมดาก็ชอบเต้นอยู่แล้ว
ใช่แต่คือเราก็ไม่เคยเรียนอะไรเงี้ย
อืมอืม
<laughs> แล้วพอมาเรียนก็ตอนแรกก็ไม่ได้ครับ
อ่า เก๊ๆกลางๆบ้างในระยะแรกนะ
ใช่ครับ
อืม
ครับผมก็จะ
ไม่โชว์ไม่โชว์ท่านี้เนี่ยเหรอ
เห็นไหม เอาท่านี้มาตลอด
ถ้าถูกก็ตกเหรอครับ
คือเป็นท่าที่แบบว่า choreograph เขาสอนให้เซนผิดครับ
เออที่ที่อะไรนะที่อะไรนะที่อะไรเขาสอนนะ
ก็เอา
ที่อะไรนะ
เอาไปเอาไป
ที่ ที่
choreograph
เออ
อ่า
เออไม่
ไม่คิดอะไรเหรอ
แหมคนละกราฟ ไม่นึกว่าเป็นชนิดของ
เออ
นาฬิกาอะไรสักอย่าง
ไม่นึกว่าเรียนเรียนเลขอยู่ไง
เออ
คนละกราฟแล้วอีกกราฟหนึ่งกันพูดอย่างนี้กราฟหนึ่งขึ้นคนละกราฟกันคนละ
เออคนละกราฟ เออ
อ๋อ
เออละ
กราฟกัน
คนละกราฟคนละกราฟคนละกราฟเออ
กราฟ เออ
แต่มีท่าหนึ่งที่แบบ choreograph เซนสอนผิด
เออถ้าอะไรถ้าอะไร
มันร้องว่าไงนะตรงนั้น
แต่ไม่คุณมองหาใครระหว่างคบ
นี่มันต้องเต้นอย่างนี้คือแบบรีบบอกว่าเซนเซนเต้นผิดแล้วแหละมันต้องเต้นอย่างนี้กล้องซูมหน้าดีๆนะครับ
อ่ะ
แต่ไม่คุณมองหาใครระหว่างคบกัน
แล้วคือตาเหล็ก
เออ
คือถ้าจริงๆไม่ใช่อย่างงี้คือว่าแต่ไม่คุณมองหาใครระหว่างคบกันอะไรอย่างงี้คือหลบตาแต่ลิศคือให้สบตาไงนึกอย่างงี้
ขอโทษ อ๋อ
อย่าสบตากันเลยสิ
เออ เก็บ เก็บไว้ใช้ซิงเกิลหน้า เอาของตัวเอง
อัลบั้มซิงเกิลใหม่ตาเหล่ตาเข
เออเออ เออ
ลิตเตอร์สตาร์
รักเธอจนตาเหล่ ก็ดีเหมือนกันนะฮะอ่ะอยากให้ทั้งสองคนฝากผลงานกับซิงเกิลใหม่ของตัวเองในอัลบั้ม The Eight หน่อยครับผมฤทธิ์ก่อนแล้วกันเอาเซนก่อนแล้วกัน
ครับ
อ่าครับก็ฝากด้วยกันนะครับกับอัลบั้ม ดี เอ นะครับกับซิงเกิลที่สองของเซนนะครับเพลงคบซ้อนนั่นเองนะครับ
อืม ดาวน์โหลดได้ที่
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าครับ
ครับผม
ครับของลิก็ซิงเกิลชอบก็จีบนะครับตอนนี้อยู่ในอัลบั้ม The Eight ก็วางแผงให้ซื้อกันแล้วอยากให้ซื้อของแท้แล้วก็อุดหนุนของแท้กันด้วยนะคร
ใช่
อืมอืมรบกวนด้วยนะฮะอดอุดหนุนของแท้ก็หน่อยเพราะว่าวงการดนตรีของเราจะได้
ับ นะ อืม
ครับ
พัฒนาขึ้นไปอีกนะครับผมตอนนี้
ครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกเดอะสตาร์วันสุดท้ายที่
อ๋อ
ใช่ภาค
ภาคกลางที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place แห่งนี้อยากจะฝากให้แนะนำคนที่อยากจะมาหน่อยว่าต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
อืม
อือฮึ
ก็สำหรับคนที่อยากจะมานะครับสมัครเดอะสตาร์เจ็ดเนาะคือง่ายๆเลยคือไม่ต้องคิดอะไรมากครับแบบไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลยก็ได้คือเตรียมแค่เพลงที่จะร้องมาแล้วก็เตรียมความมั่นใจมาแล้วก็ความเป็นตัวเองมาแค่นั้นแหละ
ใช่ เป็นตัวเองที่สุด
คือสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้คุณเข้ารอบแล้วก็หรือว่าผ่านชนะใจกรรมการได้ก็คือ
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่
อืม
เป็นตัวเองคำว่าเป็นตัวเองสำคัญมากครับแล้วก็อย่าพยายามไปเลียนแบบหรือว่าไปทำตามศิลปินคนไหนที่คุณคิดว่าเออเขาเฮ้ยถ้าทำตามคนนี้เอ้ยเขาดังว่ะคงได้เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นตัวเองที่สุดครับใช่ใช่ครับ คือคือคือหยิบอะหยิบมาได้นิดหน่อยแต่คือก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็จะดูดีครับ
อ่า อืมอืมอืม ฝึกซ้อมมาด้วยแล้วกันนะฝึกซ้อมมากซ้อมร้องเพลงมาบ้างผมรู้ว่าทุกคนที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะฮะวันสุดท้ายที่ภาคกลางพวกคุณมากับความตั้งใจพวกคุณมากับความฝันพวกคุณมากับสิ่งที่คุณอยากจะเป็น
ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าอยากจะให้เตรียมตัวมาด้วยเพราะว่าเราต้องใช้เวลาเยอะจริงๆนะครับผมเพราะว่าแหมมาทั้งวันนะอยากจะทำให้ดีที่สุดอย่า
ครับ
อืม
ตื่นเต้นทุกคนมีแสงสว่างในตัวเองนะครับอย่างที่ ทั้งสองคนนี้เคยส่องแสงสว่างให้เราเห็นในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกมาแล้วนะฮะเอามากันเยอะๆแล้วกันสุดท้ายนี้ขอบคุณมากทั้งสองคนที่นำเรื่องราวสนุกๆมาพูดคุยกับเรารวมทั้งนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้รู้จักครับผมฤทธิ์และเซนครับขอบคุณมากครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับเมื่อสักครู่พูดคุยไปแล้วนะครับสำหรับครบซ้อน
ครบซ้อนยังบอกครบซ้อมน้ำ
สอบกันแล้ว
จบเพลงเขาเสียหมด
เออ
ครบซ้อนนะครับ เดี๋ยวให้ไปชมกันเลยนะฮะปิดรายการด้วยเพลงนี้กันละกันนะครับ ครบซ้อนจากเซนเดอะสตาร์นะครับอัลบั้ม The Eight ครับ
และคราวหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับใครในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ติดตามให้ดีครับนายคุยกัน Frank Frank
วันนี้เวลาหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ